หน่วยอาเซียน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติอาเซียน 10 ประเทศค่ะ เริ่มที่ธงชาติแรกเลยนะคะ ธงชาติบรูไนดารุสซาลาม ธงชาติบรูไนนะคะ ลักษณะของธงชาติมีพื้นสีเหลือง โดยมีแถบสีขาวและสีดำพาดตามแนวทแยงมุมจากด้านคันธงจรดปลายธง ซึ่งแถบสีขาวอยู่ด้านบน แถบสีดำอยู่ด้านล่าง ขณะที่กลางธงนั้นมีตราแผ่นดินของบรูไนประทับอยู่ ซึ่งสีต่างๆนะคะ มีความหมายดังนี้ สีเหลืองหมายถึงกษัตริย์ สีขาวและสีดำหมายถึงมุขมนตรี สาเหตุที่ธงชาติบรูไนนะคะ ใช้สีเหลืองสื่อถึงกษัตริย์นั้น เนื่องจากธงประจำพระองค์ของสุลต่านแห่งบรูไนใช้ธงพื้นสีเหลืองนั่นเองค่ะ ราชอาณาจักรกัมพูชา ธงชาติกัมพูชา ลักษณะผืนธงแบ่งตามแนวยาวเป็น 3 ริ้ว โดยริ้วตรงกลางนะคะจะเป็นสีแดง มีรูปปราสาทหินนครวัดสามยอดสีขาว อยู่บริเวณกึ่งกลาง ขณะที่ริ้วด้านนอกทั้งสองด้านนะคะ มีสีน้ำเงิน และสัญลักษณ์ต่างๆของธงมีความหมายดังนี้ค่ะ สีน้ำเงินหมายถึงกษัตริย์ สีแดงหมายถึงชาติ ส่วนปราสาทนครวัดสีขาวหมายถึงสันติภาพ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ธงชาติอินโดนีเซีย พื้นธงแบ่งเป็น2ส่วนตามแนวนอน โดยสีต่างๆของธงมีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว หรือว่าสปป.ลาว ธงชาติลาวนะคะ ลักษณะผืนธงแบ่งตามแนวยาวออกเป็น 3 ส่วน โดยแถบตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงิน มีพระจันทร์ทรงกลมสีขาวอยู่กึ่งกลาง ขณะที่แถบด้านนอกทั้งสองด้านมีสีแดง สีแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว สีน้ำเงินหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของชาติ พระจันทร์สีขาวนะคะ หมายถึงเอกภาพ สาเหตุที่มีดวงจันทร์ทรงกลมอยู่ตรงกลาง เนื่องจากเพื่อเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือลำน้ำโขงค่ะ มาเลเซีย ธงชาติมาเลเซียนะคะ มีแถบสีแดงสลับกับสีขาวรวม 14 แถบ มุมธงด้านคันธงมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงิน ภายในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว 14 แฉก แถบริ้วสีแดงและสีขาวทั้ง 14 ริ้ว หมายถึงสถานะอันเสมอภาคของรัฐสมาชิกทั้ง 13 รัฐ ภายในประเทศมาเลเซีย ดาว 14 แฉก หมายถึงความเป็นเอกภาพในหมู่รัฐดังกล่าว พระจันทร์เสี้ยว หมายถึงศาสนาอิสลาม อันเป็นศาสนาประจำชาติ สีเหลืองในพระจันทร์เสี้ยวและดาว 14 แฉก สื่อถึงผู้เป็นประมุขแห่งสหพันธรัฐ สีน้ำเงินหมายถึงความสามัคคีของชาวมาเลเซีย สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า ธงชาติพม่าได้แบ่งตามความยาวออกเป็น 3 ส่วน และมีความกว้างเท่าๆกัน โดยแต่ละส่วนนะคะ มีสีที่แตกต่างกัน ไล่จากบนลงล่างก็คือ สีเหลือง สีเขียว และสีแดง ขณะที่กึ่งกลางธงมีรูปดาว 5 แฉกสีขาวขนาดใหญ่ โดยสีเขียวหมายถึงสันติภาพ ความสงบ ความอุดมสมบูรณ์ของพม่า สีเหลืองหมายถึงความสามัคคี สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความเข้มแข็งเด็ดขาด ดาวสีขาวหมายถึงสหภาพอันมั่นคง เป็นเอกภาพ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ธงชาติฟิลิปปินส์ ด้านต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว เป็นเครื่องหมายแทนความเสมอภาคและภราดรภาพ ซึ่งภายในสามเหลี่ยมสีขาวประกอบด้วยดวงอาทิตย์รัศมี 8 แฉก ล้อมด้วยดาว 5 แฉกจำนวน 3 ดวง และตั้งอยู่ตามมุมของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งสัญลักษณ์ทั้งหมดล้วนเป็นสีทอง ส่วนด้านที่เหลือของธงได้แบ่งครึ่งตามความยาว โดยแถบบนมีสีน้ำเงิน และแถบล่างมีสีแดง ทั้งนี้หากแถบดังกล่าวทั้งสองสีได้มีการสลับตำแหน่งกัน คือแถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีน้ำเงินอยู่ด้านล่าง แสดงว่าขณะนั้นประเทศฟิลิปปินส์กำลังอยู่ในภาวะสงคราม สาธารณรัฐสิงคโปร์ ธงชาติสิงคโปร์ ประกอบด้วยแถบสองสีแบ่งครึ่งกลางธง แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่าง ที่มุมด้านบนของคันธงเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ถัดจากรูปดังกล่าวมีดาว 5 แฉกจำนวน 5 ดวง เรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า โดยรูปพระจันทร์สีขาวและดาว 5 แฉกต่างมีสีขาว สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ธงชาติเวียดนาม พื้นธงเป็นสีแดงล้วน ตรงกึ่งกลางมีรูปดาว 5 แฉกสีเหลืองทอง เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่าหมายถึงชนชั้นต่างๆในสังคมเวียดนาม คือ นักปราชญ์ ชาวนา ช่างฝีมือ พ่อค้า และทหารค่ะ และธงชาติสุดท้ายนะคะ ก็คือธงชาติไทย ประกอบด้วย 3 สีหลัก ได้แก่ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน มีการแบ่งเป็นริ้วจำนวน 5 แถบ แถบในสุดจะเป็นสีน้ำเงิน ถัดมาด้านนอกทั้งสองด้าน เป็นสีขาวและสีแดง ทั้งนี้นะคะ แถบสีน้ำเงินมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นเป็น 2 เท่า ส่วนสีต่างๆ มีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตามนะคะ มีการเรียกชื่อธงนี้ว่าธงไตรรงค์หรือธงสามสีค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักธงประจำชาติของ 10 ประเทศอาเซียนไปแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้น รอติดตามชมกันเลยค่ะ